นนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอนจอยกรุ๊ปร่วมกับ 789 เอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล 6869 ของสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยพระเอกหนุ่มออฟสุรพล
แข้งขันจบตกนั้นแม่นจังน้องงามงามนั้นแม่นจังน้องอายอยากโตเมื่อไว้บ้านเกิดทางน้องไทยละบ่ละว่าใจอยู่เมื่อเป็นไทยน้อแม่นแม่อายที่คอยอยู่ลาบ่ลานา
พลาดไม่ได้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดกัน 25 กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ ยิ่งใหญ่ทั้งเวที แสงสีเสียงสุดอลังการ ชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มออฟสุรพลต้นวิมลชัยสุสายใจฝ้ายนิรุมนปันปันจริยาตลกนำทีมโดยยายแหลมรังพร้อมด้วยพระเอกนางเอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้นเวทีกว่า 300 ชีวิต 25 กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอนจอยกรุ๊ปร่วมกับ 789 เอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
จบแบบเท่ๆหัวใจ สำเริง
I love you ให้ผู้สิเว้าใส่ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละคู่ครองให้สิจำสิจองสิมองสิมักไอ้นางน้อย ใจสมอย
25 กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอนจอยกรุ๊ปร่วมกับ 789 เอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล 6869 ของสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจยมนินทร์
อายอยากโตเมื่อไว้บ้านเกิดทางน้องไทยละบ่ละบ้านใจอยู่เมื่อเป็นไทยน้อแม่นแม่อาย
แล้วเข้าเลย
คอยอยู่ลาบ่ลานา
พลาดไม่ได้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดกัน 25 กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่ยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการต
ขอสายตาคู่นั้นหน่อย
นำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มออฟสุรพลต้นพิมลชัยสุสายใจฝ้ายนิรุบลปันปันจริยาตลกนำทีมโดยยายแหลมรังพร้อมด้วยพระเอกนางเอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้นเวทีก็300ชีวิต25 กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอ็นจอยกรุ๊ปรวมกับ 789 เอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพมาให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความรักสองเรา
มีกระเป๋ากระเป๋านะครับคนไหนมีคนตรวจนะครับ เดินเลยนี่เดินเลยเดินเลยเจ้าที่เดินเลยเดินเลย
เอาลง
Check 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 check.
บัตรพิเศษเหรอ
เด็กหน่อยไม่ได้ไฟเด็กหน่อยไม่ได้ไฟว่ะ
เอาแล้วสิคือจังไหนนี่ พ่อ
ขอเก้าอี้เพิ่น ขอเก้าอี้ ขึ้นเหยียบ ขึ้นได้ทั้งที่ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ขึ้นเหยียบนี่นะ
เวลาพี่มอน
ดาว นี่ดาวเลยครับผม
ไม่มีใครมีเก้าอี้เลย
ครับพี่น้องตลาดไว้ซับกุหลาบเพิ่นว่าเนี่ยตี 2ตี 3ตี 3กุหลาบครับ
จากหลับจากนอน คอนเสิร์ตกับพวกคุณจักเรือแต่เปิดฤดูกาลมา
การตกแพง
แทนค่าตัวแพง
โอ้เพชรดีแม่พุ่นล่ะ
พี่มอส เปิดเพลงเพชรชายดินให้หน่อย
นี่ไม่เคยทำให้เลย
ขอโทษครับ
เร็วๆให้เวลา15ไม่เกิน10นาที
รายการ
เอาล่ะก็สิได้สาว
ที่ได้เห็นหลานสาวนั่น
สิได้ให้หลาเศร้าพี่เพิ่นจะสอบติด
อึ๊บ ป่าดิ ไป
เอ๋อพี่แอมไปไหนแล้ว
อาตามคนเดียวครับ แสดง
เม็ดเนาะเม็ดใหญ่เลย โอ้ สวยงาม
เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปต่อไปครับ